วิถีบ้านนาในน้ำมีปลาในนามีข้าว สุขในหัวใจทุกคราวเมื่อได้หอมกลิ่นแผ่นดินอีสาน
ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมทัศน์พระสมุทรครับกับข่าวบันเทิงเรื่องใจทาง AEC ที วี Channel นะครับ ผมมา อยู่นะครับและติดตามกองภาพยนตร์เรื่องมนต์รักบ้านนา มีดารานักแสดงมากมาย มีสีสันและมีความบันเทิง มีคนดังมากมายครับ เดี๋ยวผมจะพาไปรู้จักและพาไปดูว่าเขา มนต์รักบ้านนามันคืออะไรทำไมต้องไปรักกันที่บ้านนา แล้วมันจะตกคลองนาไหม หรืออะไรไหมเดี๋ยวติดตามครับคุณผู้ชมครับเอ๊ะเขาว่าเขามาถ่าย location ที่วัดสะพาน ผมก็เห็นมีแต่วัดเอ๊ะแล้วดาราไปไหนกันหมดไม่เข้าใจอ๋อเดี๋ยวตามผมไปครับว่าดาราเขาไปอยู่ไหนกันนะฮะเอ๊ะ เฮ้ยเดี๋ยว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  สวัสดีครับโอ้สวัสดีครับข่าวบันเทิงเริงใจครับจากเอ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ซี ที วี
ครับผมจากไหน
พี่พี่ มามารวมกลุ่มทำอะไรกันครับเป็นดาราหรือเปล่าครับหรือว่าจะมาทำอะไรกับวัดสะพานเปล่าฮะ
ว่าจะมาทำบุญด้วยกันนะ
โอ้ เหรอครับ นะครับอ่าก่อนอื่นนะครับอ๋อผมทัศน์พัสดุนะครับกับรายการข่าวบันเทิงเริงใจนะครับ
เออ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับครับผม
ขอมาสัมภาษณ์มนต์รักบ้านนานะครับว่าใครเป็นใครบ้างอ่ะเริ่มจากพี่สุดหล่อก่อนเลย
ครับ ผมชื่อรักไพวันครับ
ครับ
อ่าเป็น เรื่องนี้รับบทเป็นผู้ใหญ่วันนะครับผู้ใหญ่วันนะฮะ
ผู้ใหญ่วัน character เป็นไงบ้างครับพี่
ซึ่ง ก็ก็คือ ต้องมาสู้รบปรบมือกับทางท่านปลัดนะครับแล้วก็ทางกำนันนะครับ
ครับ โอ้ ครับ
มันก็ติดตามแล้วกันครับในเรื่องเข้มข้นแน่ครับ
ครับผม ครับ
รับบทผู้ใหญ่วันครับ
อ่าพี่อัปเดตผลงานหน่อยครับพี่รักไพวันมีอะไรบ้างให้ติดตาม
ผลงานผมช่วงนี้นะครับก็เร็วๆนี้นะครับจะมีโครงการทำ
ครับ ครับ
โครงการเพลง
ครับ
ของพี่แสงแสงสุรี
อ๋อ อ๋อ
ยังรุ่งโรจน์
โอ้ยังรุ่งโรจน์นะฮะ
โครงการนะยังรุ่งโรจน์นะครับ
ก็คือเป็นเป็นเป็นนำนำบทเพลงของพี่แสงสุรีกลับมาร้องใหม่อ๋อ cover นะครับ
ก็ ใช่ครับทั้งหกเพลงนะครับ
cover
ก็คือมามาทำดนตรีใหม่เลยครับ
ดนตรีใหม่เลยเล่นใหม่เลยเป็นเป็นแนวของเราเลย
ทำไม่ใช่ cover เล่นใหม่เล่นใหม่กันเป็นแนวที่เป็น
เอาโชว์สักหน่อยนะให้ให้คุณผู้ชมฟังหน่อยอ่าโชว์โชว์สักหน่อยพี่เดี๋ยวเรา
เป็นกองสดเลยครับ
เขาจะได้ไม่รู้ตัวตัวจริง
สายันตะวันร้อนร้อนอ่อนแสง
โอ้โห เป็นไงครับ
ขอบฟ้าสีแดงค่ำลงยังมีแสงจันทร์พอครับแค่นี้ก่อน
สุดครับโอ้ขอบพระคุณ
โอ้เสียง
ขอบคุณครับ
มากครับ และอีกคนนะครับเสื้อลายดอกไม่ทราบว่าเป็นทองกวาวหรือเปล่าครับในเรื่องนี้
นะ สวัสดีค่ะ <laughs> ใกล้เคียงใกล้เคียงหน้าตาโบราณก็จะให้เป็นทองกวาวตลอด
<laughs> หรือยังไงครับพี่ อ่า อ่า ในบทที่เป็นอะไรครับในเรื่องนี้
เอ่อเป็นเป็นลูกของลุงคงนะคะชื่อชุค่ะเป็นลูกสาวของลุงคงนะคะซึ่งเป็นเอ่อพ่อคงซึ่งเป็นลูกเป็นลูกน้องของกำนันนะคะอีกทีหนึ่งเพราะเราเป็นสาวชาวบ้านหน้าตาซื่อๆอะไรประมาณนี้แหละ
ครับ อ๋อ ครับครับ อ๋อน่าสงสารว่างั้นเลย
ใช่เป็นคนเรียบร้อยค่ะ
<laughs> ครับผม
เหมือนผ้าพับไว้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ แล้วในตัวจริงของพี่ชูตอนนี้อัปเดตผลงานหน่อยครับ
ก็เอ่อตัวจริงของพี่ชูก็คือเป็นผลงานมีผลงานเพลงก็คือเร็วๆนี้ก็งานเพลงหนูอยากกินกล้วย
ครับ หนูอยากกินกล้วย
อืม
อ๋อใช่นึกถึงตอนแบบ
โอ้โหทำไมอะพี่ทำไมอารมณ์ไหน
คืออารมณ์แบบว่าเอ่ออารมณ์แบบเหมือนแบบเอ่อเขาเรียกอะไรทะเลนนิดๆนิดๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมันเป็นคำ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 ศัพท์ส่นุกสนุกสนานเป็น
ใช เป็นเป็นผลงานเพลงของอาจารย์ศักดิ์ปากน้ำก็แต่งให้
อ๋อแน่นอนเลย
พี่ชูร้องนะคะ
โจโจ๊ะไหมพี่โจ๊ะไหม
ก็จังหวะสามช่า
เอาสักหน่อยนะพี่นะโชว์สัก
อืม
นะ
หน่อยแหมผมจะได้รู้ว่า
นะนะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ค้างไม่ใช่ค้างคาวกินกล้วยนะ
อยาก อยากกินกล้วยมันเป็นจังไดพี่เอาสักหน่อย
กินกล้วยอ่ะ
มานะแม่หนูอยากกินกล้วยหนูอยากกินกล้วยหนูอยากกินกล้ว
ค่ะเออ อ่ะอ่ะ อาจ้า
ย แม่หนูอยากกินกล้วยหนูอยากกินกล้วยหนูอยากกินกล้วย
อือหื อ แหม ฟังพี่ชูร้องแล้วหิวกล้วยเลย
โอ้โห นี่เนี่ย
เอา
ได้ถามจริงคุณชูกล้วยเนี่ยกล้วยไอ้กล้วยหอมหรือกล้วยอะไรนะวะ
ฮะ ทุกทุกมีมีทุกมีทุกกล้วยมีทุกกล้วยนะ
ขนาดไหนพี่
อ๋อมีทุกกล้วย
กล้วยกล้วยหอมกล้วยน้ำว้า
โอเค
อ่ากล้วยตานีอ่ะ
แต่ถ้ากล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวอะไรอย่างงี้ก็มี
โอ้โห
แต่ถ้าเป็นกล้วยไข่อะไรเนี่ยกล้วยเล็บมือนางไม่เอาไม่
นะ เล็กๆไม่เอาใช่ไหม
ชอบ
เอา
นี่คือพี่
ชอบชอบ
อะไรเงี้ย
ชูครับขอบคุณพี่ชูมากครับ
ชอบ
ขอบคุณค่ะ
เอามาที่โอ้คนนี้ผมไม่กล้าเข้าเขาเขามีตำแหน่งใหญ่โต <laughs> สวัสดีครับท่านปลัดอำเภอครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมก่อนอื่นก็อยากให้แนะนำก่อนครับว่า
ครับ
พี่พี่ปลัดนี่ในเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกนะครับที่ที่ได้เล่นเป็นปลัดนะครับก็จะเป็นปลัดที่เอาปุ๋ยปลอมมาขายให้กับชาวบ้าน
ครับ ครับ โอ้โห
ปลัดทุจริต
แสดงว่าดาวร้ายสิเนี่ย
ก็ โกงนิดนึง
เออโกงนิดนิดแต่หน้าตาใจดี
ร้ายลึกๆร้ายลึกร้ายลึก
เอออ่าตัว
นะ ต้อง
แต่รูปหล่อครับ
จริงใจดีใช่ใช่ตัวจริงใจดี
เออใจดีครับพี่
เออปลัด
ก็จะเป็นคู่
แล้ว ครับ
กับอ่าผู้ใหญ่คู่
คู่ปรับกันเลย
ผู้ใหญ่ใช่ไหม
ปรับกันคู่ปรับกันครับครับ
คู่ปรับกันเลย แล้วเตรียมตัวมายังไงบ้างครับ กับผลงานเรื่องแรก
ก็ต้องเตรียมท่องบทนิดนึง
เนาะ
ครับ
นะครับและก็ต้องพร้อมนิดนึงอ่ะ
ยากไหมพี่ยากไหมโอ
ยากนิดยากยากครับยากยากครับ
้
เรื่องแรกด้วย
เรื่องแรกครับ
เรื่องแรก
นะคะ
แล้วก็บทค่อนข้างจะเยอะ
ครับ
ครับ
แล้วตัวจริงเสียงจริงพี่ทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
ก็ทำงานบริษัทครับ
โอ
ครั้บ
ชื่อแนะนำตัวเองหน่อยครับชื่ออะไร
ครับชื่อจิตนิพิษจิตมงคลบุตรครับ
จะได้ฝากผลงานได้
ครับ
ครับผม
โอเค
ครับผมขอบคุณพี่จิตรครับ
ครับ ฝากผลงานด้วยครับ
ฝากเลยครับ
ครับก็อยากให้ติดตามนะภาพยนตร์เรื่องแรกมนต์รักบ้านนาครับ
ครับ ครับผม
โอเค
มาที่หนุ่มเสื้อลายนี่ใครเนา
ครับ
สวัสดีครับ
ะคุ้นๆ เนาะครับ เออ ใช่ ใช่พี่ไผ่เปล่าครับผมเออ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอครับ โอ้โฮ
เก่งนพดลนะครับ
เก่งนพดลนะครับ
ก็เคยประกวดเงาเสียงของพี่ไผ่พงศธรครับผม
อ๋อ ครับผม
วันนี้ก็ฝากด้วยครับ วันนี้รับบทเป็นตำรวจนะครับ
ครับ
เป็นพันตำรวจเอกเก่งนพดลนะครับ มาสืบเรื่องราวแล้วก็ปลอมตัวมาตามจับ
ครับ
ผู้ทำผิด
นี่เหรอครับคุณตำรวจเลยเหรอครับโอ้โฮ
ที่ใช่ครับผม คนที่อ่าทำปุ๋ยปลอมมาขายชาวบ้านนะครับ
ไม่ธรรมดาครับคุณผู้ชม
เดี๋ยวเรื่องราวจะเป็นยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับ ครับ แล้วตอนนี้ผลงานคุณเก่งมีอะไรบ้างครับ
ก็มีผลงานเพลงซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับ
ครับ
อ่า สนับสนุนโดย
ครับ
ทัศน์มีเดียนะครับ
โอ้ ครับผม
ครับผม ก็งานเพลง อ่า อะไรนะครับอาจารย์
วิถีบ้านนาเหรอครับ
อ๋อ
โอ
แสดงว่ารู้นะค้รับอันนี้อันนี้แกล้งแกล้งลืม
ครับก็คแอบฟังอยู่ครับแอบ
แกล้งลืมแกล้งลืม
ครับผมผลงานเพลงวิถีบ้านนานะครับ
ฟังอยู่ครับ <chuckles> ครับผม
ครับผม
แล้วนั่นโชว์สักนิดหนึ่งไหมครับ อ่า ว่าวิถี วิถีบ้านนาของคุณเก่งเป็นไงบ้างครับ
ครับ
วิถีบ้านนาในน้ำมีปลาในนามีข้าว สุขในหัวใจทุกคราวเมื่อได้หอมกลิ่นแผ่นดินอีสาน
ครับผมฝากติดตามใน YouTube
โอ้โฮขอบคุณมากครับคุณเก่งนะครับ ขอบคุณมาก มาที่พี่ ส สาวเสื้อเหลืองครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทำไมพี่มาลุกมาแบบไหนครับในฉากนี้
คือ
ไหนพี่เข้าเข้ากล้องนิดหนึ่ง
มาเป็นเป็นเป็นน้องพรค่ะ
น้องพรพรจ๊ะพรเนี่ยเหรอพี่
เป็นน้องพร จ้า
พี่ดูกล้องนิดหนึ่ง ครับ
<laughs> เป็นรับบทเป็นน้องพรแฟนของพี่โชค
ครับ ครับ
ค่ะ แล้วก็จะมาอ่าได้กับพ่อกำนันอีก
โอ
ก็
้
คือได้
เป็นกิ๊กกับกำนันเหรอครับพี่
เป็นเป็นกิ๊กกับพ่อกำนันอีก
<chuckles> ครับ
<laughs> เป็น
แล้วตัวจริงเสียงจริงคุณพี่ทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
character เป็นศิลปินค่ะเป็นศิลปินเป็นชื่อนามก็ยาวดีศรีเมืองเลยค่ะ
ครับ อ๋อ เป็นศิลปินด้วยมีซิงเกิลหรือยังครับ
ค่ะ มีแล้วค่ะ
เป็นเพลงอะไรครับพี่
ตอนนี้ก็บอกรักผ่าน ไอโฟนเป็นเป็นหมอลำ
ออ๋อ in trend ด้วยนะ
ค่ะ
เอาสักหน่อย
ค่ะเป็นหมอลำของผลงานของอ่าคำร้องคำนองของพ่ออินเมืองราชค่ะ
สักหน่อยพี่สักหน่อย อ๋อ เป็นหมอลำเลย อ้าวม่วนกันสักหน่อยพี่
ค่ะ ละคอยความว่างอยู่ทางพูน
อื้อฮือ
หัวใจแหวง
โอ้โฮ มือจะขยับ <chuckles>
ขาดแร งหนุน
โอ้ โฮ ม่วนหลายเด้อ
แสนว่าวุ่นมากลุ่มแห
โอ้โฮ
ง
สุดยอด สุดยอดครับ สุดท้ายนี้ครับอยากให้พี่ ๆ ทุกท่านนะครับ
ยังยังยังไม่สุดท้ายครับอาจารย์
ฮะ
มี
ยังมี
แอบแอบเห็น
โอ้ยังมีแอบ
อ้าว
ว้าย ใครอะตกใจหมดเลย
ทำอะไรกันอ่ะ อ้าว
นี่
นี่กันยืนกิน
นี่ไงนี่ไงพ่อกำนัน
ข้าวโพดอยู่คนเดียว
ใครฮะ
กิ๊กหนูกิ๊กหนู
ผมมากับกำนันนะกำนันโกฮะ
อยากรู้ใช่ไหมว่าเป็นใคร
พี่ ครับผม
ครับผม
ไม่เห็นโลงศพ
ได้เห็นน้ำตา
ไม่หลั่งน้ำตา
<laughs> ครับผม
อืมมุกเดิมครับ
อ่
ไม่เห็น
ผม
า
ปลาร้าไม่สั่งข้าวเหนียว
ไอ้หยา
ไม่เห็นก๋วยเตี๋ยวไม่สั่งตะเกียบ
ไอ้หยา
ไม่เห็นทำเนียบไม่เข้าสภา
โอ้โห
นั่น
ไม่เห็นคนพันหน้า ไม่เห็นซ่าหมาวอ
ลุงตู่
โอ้
อ่า
อาจารย์ซ่าหมาวอกราบสวัสดีครับผมเขาแนะนำกันหมดแล้วพี่
สวัสดีครับ เรื่องนี้ เคยแสดง
ครับ
กับรักไพวันแล้วก็
ครับ
ใช่
คุณชุติมา
ครับ ครับ
ใช่
แล้วก็มาเจอกันอีก
ครับ
แต่คราวนี้เรื่องเนี้ย วันนั้นเป็นวันเกิดของคุณปูปรีชา
ครับ
จัดที่บ้านนานครนายก
ครับ
แล้วก็อาจารย์ศักดิ์กับป๋าชาลีก็มาด้วย
ครับ
แล้วก็พออวยพรสนุกสนานแสดงอะไรให้เด็กๆดูแจกอาหารอะไรเสร็จปุ๊บ
ครับผม
เขาก็ถามว่าพี่ซ่าจะสะดวก เล่นหนังให้ผมไหม
โอ
ทางคุณศักดิ์ปากน้ำถาม
้ ครับ ครับ
บอกเรื่องมนต์รักบ้านนาเฮ้ย เราก็มานั่งคิดเฮ้ย
ครับ
บ้านนานี่ว่าอำเภอบ้านนานี่ว่า
โอ
เออ้เราก็เลยบอกว่าเห็นบอกว่าจะไปดู location ที่วิหารแดงไม่ใช่เหรอ
ครับ
เอามันที่นี่เลยเพราะที่นี่อำเภอบ้านนาไง
โอ้
เขาก็เลยว่ามอบบทกำนันโกให้
ครับ
ตัวจริงเป็นคนดีนะครับ
เป็นไงพี่ character กำกำนันโก
character เนี่ยโอ้โหดมาก
โหดมาก
โหดโหดพอๆกับ
โหดไหมพี่โหดไหมโหด
คุณประหลัดอ่ะคือ
เร็วครับเร็วด้วยเร็วดี
เร็ว
แต่แต่ก็ได้ผู้ครับแต่ก็ได้ผู้เอ่อ
เร็ว
มีกิ๊กนะ
ฮะ
ผู้ใหญ่บ้านนี่แหละครับปราบ
ปราบใช่ไหมอ่ารู้เสื้อ
เนี่ยคนนี้ปราบ
มีกิ๊ก
บ้าง
เป็นเป็นไม้เบื่อไม้เมา
เป็นกิ๊กเป็นกิ๊กของพ่อ
มีกิ๊ก
กันตั้ง
กำนัน
อีกด้วยโอ้โ
ตั้งแต่เรื่องที่แล้วด้วย
คู่ปรับกันมาตั้งแต่เรื่องที่
ห
โหดมาก
แล้วนะคะ
โหด
เร็ว
โหด
มาก
ครับผม
มากน้ำตาไหล
ใจร้ายนะเนี่ย
เร็วด้วยครับคั่วด้วย
เร็ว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 อ่ะ
แต่พอดีลูกน้อง
นี่ลูกน้อง
ลูกน้อง
โอ้โห
นี่คือฝั่งตรงข้าม
ครับ
แล้วก็เก่งเนี่ยก็ก็เดี๋ยวอุบไว้ก่อนว่าเป็นใคร
อ่าอ่า ครับอ่าครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวสนุกครับก็ฝากไว้ด้วย
คอยติดตามนะคะ
คอยติดตามครับมนรักบ้านนา
มนรักบ้านน
ครับผม
ฝากไว้ด้วยครับ
แล้ว
า
อาจารย์ซ่ามีผลงานอัปเดตหน่อยครับ ตอนนี้มีอะไรบ้าง
โอ้ยส่วนใหญ่มีสารพัดทั้งเขียนเพลงแล้วก็เล่นตลก
ครับ ครับ ครับ
ร้องเล่นเต้นตลกเป็นครูสอนการแสดงแต่งเพลงด้วยแล้วก็เขียนหนังสือด้วย
ครับ โอ้โห
แล้ว ตอนนี้ก็ ยัง ปฏิบัติเหมือนเดิมคือ
ครับ
เยี่ยมคนป่วยช่วยคนเจ็บเก็บคนตาย
โอ้
ขายอารมณ์ขันแบ่งปันความสุข
สาธุครับ สุดท้ายนี้ครับข่าวบันเทิงเริงใจขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับนักแสดงทุกท่าน
สวัสดีครับ
ขอให้ภาพยนตร์เรื่องมนต์รักบ้านนานี่
มนรักบ้านนา
มียอดวิวเยอะๆเลยนะครับคนดูเยอะๆเลยนะพี่นะ
ครับ เยอะๆเลยครับ
ให้อุดหนุนภาพยนตร์ไทยมนต์รักบ้านนาเร็วๆนี้ครับผม
บ้านนา ฝากไปด้วย